สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เจอกับพี่บอลอีกแล้วนะครับ วันนี้เจอกับพี่บอลก็จะต้องมีความรู้มาฝากแน่นอนนะครับ วันนี้ผมมากับโค้ชเคนะหรือคุณเควินของเรา วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของ BMSI แล้วก็ วารันตี โดยที่คุณเควินเนี่ยจะดูแลเรื่องของ service นะครับ แล้วก็เป็น Service Manager ด้วย จะให้ความรู้เราได้เป็นอย่างดี
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจครับ
ก็อย่างที่หลายคนสงสัยนะครับว่าวารันตีคืออะไร BMSI คืออะไร ผมขอเริ่มที่วารันตีก่อนแล้วกัน วารันตีคืออะไรครับคุณเควิน
ในส่วนของ วารันตี นะครับ วารันตี คือการรับประกันคุณภาพของตัวรถ ของแบรนด์ BMW ครับ ซึ่งทุกอย่างที่อยู่บนตัวรถนะครับ มีการรับประกันจากโรงงานจากตัว BMW เอง โดยที่จะมีหลายรูปแบบนะครับพี่บอลก็จะมีทั้งแบบ 2 ปี basic คือทุกคันได้แน่ๆ 2 ปี หรือในบางคันในบางโปรโมชั่นก็จะมี 3 ปี 5 ปี แล้วแต่ว่าช่วงนั้นออกโปรโมชั่นจากส่วนกลางมาเป็นแบบไหนบ้างครับ
แล้ววารันตีอะครับ ผมทราบมาว่าโอเคมันดูแลถึง Product ของ BMW ทุกรุ่นนะครับ มีสิ่งไหนที่มัน ไม่ครอบคลุมบ้างครับ
หลักๆเลยครับ วารันตีจะครอบคลุมทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณภาพของตัวรถนะครับ คือคุณภาพตัวรถมันต้องได้มาตรฐานตาม BMW แต่สิ่งที่จะไม่รวมอยู่ในวารันตีก็คือพวก wear tear ครับ wear tear ก็คือพวกของสึกหรอใช้แล้วสึกหรอเช่นผ้าเบรกนะครับ ยางอย่างเงี้ยครับของเหลวต่างๆพวกนี้จะไม่รวมเลยครับเพราะว่าถือว่ามันเป็นการใช้แล้วมีการสึกหรอไปเรื่อยๆ BM ไม่สามารถที่จะ รับรองคุณภาพของตัวชิ้นงานต่างๆได้ในส่วนของที่เป็น wear tear ครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องวารันตีจริงๆผมว่าสั้นๆแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ สรุปให้อีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นการดูแล product ของ BMW นะครับที่มีการประกอบมาจากโรงงานถูกไหมครับคุณเควิน
ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็จะมีเงื่อนไขบางประการนะครับ ที่จะต้อง มีข้อยกเว้นนะครับ อย่างที่คุณเควินได้บอกไปแล้ว
ใช่ครับผม
โอเค
ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ถ้าไม่ชัวร์จริงๆแต่โดยส่วนใหญ่แล้วรถทุกคันนะครับตั้งแต่วันที่ซื้อรถไปครับ วารันตีจะเริ่มเดินเลยครับ
โอเคก็สำหรับวารันตีนะครับ ใครสงสัยถามมาได้นะครับ ที่หลายคนสงสัยนะคุณเควิน
ครับผม
ผมอยากจะถามแทนทุกคนนะครับว่า BMSI ครับคืออะไรครับ
ในส่วนของ BMSI นะครับ BMSI ก็คือ BMW Motorrad Service Inclusive ครับ มันคือBMW เป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ในการเช็คครบระยะหรือเช็คครบประจำปี ในทุกช่วงจนถึง 30,000 โลครับ หรือ 3 ปีครับ
แล้วก็ BMSI เนี่ยครับ ที่คุณเควินบอกว่ามันมีการเช็คครบระยะทุกช่วงนะครับ ก็คือครอบคลุมการเปลี่ยนอะไรอะไรบ้างครับ
ในส่วนของ BMSI ที่ BM จะเป็นคนรับผิดชอบให้นะครับ ก็จะเป็น กรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องแหวนวัดถ่าย แล้วก็อะไรที่อยู่ในระยะเช่นน้ำมันเกียร์ น้ำมันคลัตช์ในบางรุ่นนะครับ น้ำมันเบรก ของเหลวทุกอย่างเลยครับ หรืออะไรที่มันเกิดจากการถ่ายของเหลว BMW จะรับผิดชอบให้ครับ
แล้วก็ที่คุณเควินบอกว่า wear and tear ครับ
ในส่วนของ วัสดุที่มัน part ที่มัน สึกหรอได้นะครับ อย่างเช่นผ้าเบรกชิมวาล์วอะไรพวกนี้ครับ BMW ไม่ได้รับผิดชอบ แต่นอกนั้น BMW จะรับผิดชอบให้หมดรวมถึงค่าแรงด้วยครับ
ก็ผมคิดว่าคลิปวันนี้นะครับเป็นประโยชน์กับผู้ชมทางบ้านครับ หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ที่จะช่วยไขข้อข้องใจให้ทุกคนเข้าใจถึง วารันตี แล้วก็ BMSI นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็บอกให้เพื่อน ๆ ทราบหรือว่าเข้าใจถึงข้อมูลนี้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมและคุณเควินนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ